โอ้สวัสดีนะครับโอ้ นึกว่าลืมถ่ายแล้วกดถ่ายแล้ว ได้ โอ้รถเต็กไม่ได้สตาร์ทนะดันขึ้นเลย <laughs> รถดับพอดีนะ รถดับพอดี <laughs> เดี๋ยวค่อยดันไป เธอเปรียบสั้น
เกินกัน
ไปแล้วฮะ
เกินกันนักพอ
เลย ตัวรุยด้วยนี่ โอ้ต้องเช็คลมยางให้ บันมันตั้นมันเลย
2 ตันกว่า
2 ตันกว่าหน่อย เร่ง เลยสตาร์ทเลย เมื่อกี้ลืมถ่าย พร้อมไป ตีแบบพุ่งโม่ไม่บ้านเลยเนาะเราเวียมล้อ
เดี๋ยวพุ่งมานะแต่งตังโอ้ เราตลับมูล
หน่อย เฮ้ยตาเหนื่อยเหรอ ดีไซน์โดยช่างอิดนะวันนี้ คันนี้ โอ้สายพาน ออกตัว จะหนักจะเต็มนะครับเที่ยวนี้ ถ้าขึ้นทางอะไรแล้วก็ไปได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฝากไว้แค่นี้นะครับ